สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาว 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ เริ่มกันด้วยราศีแรกเลยนะคะ ราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นอยากให้ดูเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเป็นแนวทางก็ได้เนาะส่วนใครที่แบบว่าอยากจะถามอะไรที่มันจริงจังว่าจะไปต่อคนนี้ดีไหมหรืออะไรแบบเนี้ยกวางแนะนำให้ดูเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะ จะดูกับกวางก็ได้หรือจะดูกับท่านอื่นก็ได้ เพราะว่านักพยากรณ์นะคะจะมีวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ มีข้อมูลของคุณของเขาเนอะเอามาคำนวณได้ตรงนี้มันก็ได้ให้ความได้คำทำนายที่มันแม่นยำมากขึ้นนะคะ เริ่มแรกนะคะ วันนี้กวางจะใช้ไพ่สุขีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็น ไพ่สีแดงนี้นะคะไพ่สุขีนะเราก็ตามด้วยพาสเทลทาโร่นะคะพาสเทลทาโร่นะเคยใช้ไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ อ่ะจริงๆแล้วอ่ะกวางอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ลืมกดอัดพูดไปอยู่คนเดียวอะค่ะประมาณ 30 นาที อ่ะอันนี้เอามาเริ่มกันนะคะที่ไพ่พลังงานนะอ๋อลืมบอกว่าคำแนะนำนะคะคำแนะนำกวางใช้ไพ่ สำรับนี้ค่ะ Whisper of Love นะคะก็คือไพ่ของเทวดานางฟ้านั่นเองมาแนะนำนะคะว่าความรักควรทำยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไพ่พลังงานก่อนค่ะไพ่พลังงาน ชัดไหมเอ่ยวันนี้มาแปลกหน่อยเนาะ มาแปลกมุมหน่อยนะคะ ไพ่พลังงานอันนี้นะคะขึ้นเขียนว่าแบ่งปันเนาะเราก็มีผู้หญิงคนนึงกำลังแพ็คกล่องนะคะแล้วก็เขียนคำว่าบริจาคนะคะ ไพ่อันนี้นะคะมันบ่งบอกถึงการแบบเต็มใจอ่ะเหมือนเขาอะเต็มใจทำให้เรานะคะดังนั้น ก็ เขาให้ไว้ก็รับเนอะเขาให้มาก็รับไว้ก็ดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันไพ่ของคนโสดนะคะไพ่คนโสดกวางเปิดไว้แล้วนะคะก็จะมีอัศวินถือดาบนะคะอัศวินถือดาบนะ ตามด้วย1เหรียญนะคะ2ถ้วยจ้า2ถ้วยก็มา อ่ะไพ่เดทก็มาอีกนะคะแล้วตามด้วย5ถ้วยค่ะนะพลังงานตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยสถานะของคนโสดนะคะคนโสดบางคนเนี่ยบางกลุ่มยังอาจจะคงเศร้าอยู่กับเรื่องเดิมๆในอดีตอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ move on เพราะว่าคนราศีมังกรเขาเป็นคนรักใครรักจริงอะเนาะแล้วก็ดีมากๆนะคะก็อาจจะแบบยัง move on ยากนะแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยลืมตรงนั้นแล้วนะคะฝ่าฟันออกมานะคะพยายามต่อสู้กับความรู้สึกออกมานะแล้วก็พยายามคิดว่าเอ้ยฉันจะต้องมีชีวิตใหม่ที่มันดีกว่านี้ที่มันไฉไลกว่านี้นะคะแล้วก็ปล่อยวางเรื่องเก่าๆลงซะคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะนะเริ่มต้นใหม่ได้ไพ่เดทเนี่ยคือไพ่ของการแบบว่า ของการที่จบเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ Death มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบบว่าเอ้ยความตายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของการ rebirth มากกว่านะคะกวางมองว่ามันคือแบบการเกิดใหม่นะคะคือคุณอ่ะจะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณ จะสามารถละทิ้งอดีตที่มันแบบทำร้ายคุณอ่ะได้ แบบคุณเหมือนคุณจะเริ่มปล่อยวางได้ละนะคะไพ่มันอาจจะมาบอกกวางว่าก่อนหน้านี้หรือตอนนี้คุณกำลังคิดในเรื่องเก่าๆอยู่แล้วไพ่ Death มาบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะแบบจบตรงนี้แล้วนะแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ที่มันแบบดีกว่าเดิมที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่การที่แบบก้าวอย่างมั่นคงมากๆนะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะแล้วมาเจอไพ่สองถ้วยอีก สองถ้วยอะดูสิเธอ คู่รักเนอะคู่รักดังนั้นนะคะตรงเนี้ยไอ้ไพ่ที่กวางบอกไปแล้วนะคะ ไพ่บริจาคแบ่งปันเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูในเรื่องของพลังงานสามารถ ย้อนกลับไปดูพลังงานได้นะที่กวางบอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณก็ได้นะคะ คนนี้ที่คุณจะไปเจอเขาอาจจะแบบว่าอยากจะแชร์ชีวิตอยากจะแชร์ไลฟ์สไตล์ของเขาอยากจะ ทั้งหมดของตัวเขาอะให้กับเราก็ได้นะคะคุณอาจจะเจอคนแบบนี้ที่เป็นครึ่งหนึ่งของคุณก็ได้นะคะแล้วต้องไพ่สองถ้วยมาตอกย้ำอีกอะว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆคนที่คุณรู้สึกว่าคุณมองตาเข้าไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกสเปคนะเฮ้ยมัน คนเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างมันมี something ที่เรามันสามารถ connect กันได้อะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยมันจะต้องมีอะไร connect กันได้นะคะคุณอาจจะเจอจากไหนคะจากการเดินทางก็ได้เนาะจากการเดินทางหรือว่าจากการแบบคุณไปลงทุนทำอะไรสักอย่างคุณอาจจะได้เจอก็ได้หรือว่าอย่างที่บอกไปพลังงานเนาะ ไปบริจาคที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรแบบเนี้ยเดทเนี่ยก็ไปเจอได้นะ ในโรงพยาบาลก็ได้นะ งานศพอะไรอย่างเงี้ยก็เจอได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะอาจจะเจอได้จากการเดินทางด้วยนะไพ่เดทก็ยังคงบอกการเดินทางKnight of Swords ก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือการเดินทางได้เหมือนกัน แล้วก็คนคนนี้นะคะที่เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วมีตำหนิมาก่อนก็ได้นะคะหรือไม่นะคะคนคนนี้ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะมังกรพฤษภกันเองธาตุลมก็ยังเป็นไปได้นะคะ ธาตุลมตุลเมถุนแล้วก็กุมนะคะ ธาตุน้ำก็ได้มันก็คือได้เกือบหมดเลยเพราะว่ามีคนมีFC คนหนึ่งนะคะแบบคอมเมนต์ไว้อยากให้กวางอ่านในเรื่องของเดือนด้วยแต่บางทีมันออกมาหมดเลยนะคะนี่แหละก็คือสถานะของคนโสดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูค่ะไพ่คำแนะนำนะคะจากนางฟ้านะคะ Whisper of Love เขาว่าอย่างไรบ้างนะคะ Whisper of Love เขาว่า be willing to express love นะคะ express love to receive love บางครั้งเราจะต้องแสดงออกถึงความรักบ้างเนาะ คนธาตุดินนะ คนธาตุดินราศีมังกรมักจะเป็นคนที่แบบปากแข็ง ปากแข็งมาก ปากกับใจไม่ตรงกันจ้า แบบรักก็ไม่บอกว่ารักนะคะ ก็คือเก็บอมพนำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้สิ มันไม่ได้ ชาวธาตุดินไม่ได้ เขาไม่สามารถรู้ใจเราได้หมดเนอะ เขาไม่ใช่มาเวลนะเธอ เธอจะแบบ เขาจะอ่านจิตอ่านใจได้เนอะ ไม่ได้ คือถ้าเธอต้องการอะไร ถ้าคุณต้องการอะไร คุณจะต้องบอกเขานะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณจำเป็นต้องบอกเขาเนอะ อ่ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคนคุยนะ แบบคุยกันอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ มาดูในหมวดนี้ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันค่ะ ไพ่ใบแรกจ้า เป็นไพ่2ดาบนะคะ อ่ะ ตามด้วย3ดาบจ้า นะคะ ตามด้วย Empress นะคะ แล้วก็ Temperance ค่ะ 7ไม้นะคะ บางคนนี่คือ give up ตั้งแต่กัน พอเห็นไพ่2ดาบ3ดาบนี่ก็คือ give up แล้วไม่อยากดูแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแปลไพ่ก่อนนะคะว่ามันแปลว่าอะไร มันมีสถานการณ์อะไรบ้างนะคะกวางคิดว่าช่วงนี้คุณกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เหมือนว่าคุยเรื่องเดียวกันแต่อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจกันมากพอ เพราะว่ามันมีไพ่ของ2ดาบ7 2ดาบ7ไม้เนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะ คุยไปเหนื่อย รู้สึกว่าพยายามไปก็แบบเธอก็ไม่เข้าใจ หรือไม่พยายามไปเธอก็ไม่ฟังฉัน หรืออะไรแบบนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร อย่างพวกอุปกรณ์สื่อสารทั้งหลายแหล่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบ ส่งไปไลน์ไม่เด้งอะไรไลน์ไม่ตอบ อันนี้ก็คือเป็นไปได้ทางเทคนิคนะคะ มีไพ่3ดาบขึ้นมา Empress ขึ้นมาเนาะ ก็แปลได้เลยอะค่ะว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่มันเป็นรักสามเศร้าก็ได้ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเรา ทำไมเขาถึงไม่ขอเราเป็นแฟนสักที ทำไมเขาถึงไม่พัฒนาต่อสักทีนะคะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะดูเป็น guideline ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าแฟนของคุณนอกใจไหมหรืออะไรแบบนี้ ให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ อันนี้มาดูคือมี Empress นะ ก็คือ Empress เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า คนคู่ของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะแบบมีแต่งงานแล้ว มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ มีคนของเขาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะคะ ทำให้เกิดรักสามเศร้า จำได้ไหมคะที่ว่ากวางบอกไว้เนาะว่าช่วงแรกนะคะ ในเรื่องของพลังงานไพ่แบ่งปันอันเนี้ย ไม่อยากจะตีเลยว่าแบ่งปันเราแบ่งปันใครสักคนหนึ่งให้ใครอีกคนหนึ่งนะ แต่ว่าไพ่มันเกิดขึ้นมาแล้วกวางก็จะพูดต้องพูดในมุมนี้เหมือนกันนะคะ ก็เราอาจจะแบ่งปันคู่ของเรานะคะ ให้ใครอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ตามไพ่เนาะ ทำให้ เราอาจจะต้องสงสัยว่าทำไมนะคะ ว่าทำไม ทำไมเขาถึงมามาไปไปมีไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะทำไมเขาแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปทำไมไม่มีความชัดเจน เดี๋ยวก็ติดต่อมา เดี๋ยวก็ไม่ติดต่ออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะต้องแบบอาจจะทำงานอะไรที่มันแบบย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆนะคะ มีการเดินทางเรื่อยๆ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 ทำให้ไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งทำให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้จะสืบจากตรงไหนเหมือนกันว่าเขามีใครหรือเปล่าจริงๆเนาะอ่ะเอาเป็นว่าในตอนนี้นะคะ ก็ เรายังไม่ต้องไปแบบโอ้โหไปแล้วเธอมีคนอื่นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องนะคะ ยังไม่ถึงขนาดนั้น ให้เราแบบรู้เอาไว้แค่นี้ก็พอเนอะรู้เอาไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะ ว่าเขามีถ้าเกิดเขามีอะไรที่มันแปลกไป เราค่อยมา ปรับจูนค่อยมาคุยกันดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวกวางเปิดไพ่ Whisper of Love ให้นะคะ ก็คือเสียงกระซิบจากนางฟ้าเนาะอ่ะ Whisper of Love วันนี้ ได้ไพ่ honesty นะคะ is essential นะ speak with love speak with love and truth นะ ก็คือ พื้นฐานอะพื้นฐานของการที่คบกัน พื้นฐานของความรักหรืออะไรแบบเนี้ย หรือพื้นฐานของอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเบสอยู่ก็คือ ความอะไรอะเขาเรียกความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ยคือเป็นเบสของทุกๆอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นการงานความรักเนาะทุกๆอย่างเลยอะเนี่ยอันเนี้ยถ้าเขาแค่ในเรื่องเนี้ยเขายังบอกคุณไม่ได้ เขาไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเขาไปทำงานที่ไหน เขาไปทำงานเมื่อไหร่ เขาไม่สามารถรับโทรศัพท์คุณได้ เขาไม่สามารถเท็กซ์หาคุณได้แม้แต่วินาทีเดียวอะ เนี่ยสงสัยไว้ได้เลย <laughs> สงสัยไว้ได้เลยนะคะ เขาอาจจะมีโลกสองใบก็ได้นะ คือถ้าคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วแค่ประมาณเหมือนแบบสมมติว่าอะสมมุตินะ คุณเท็กซ์ไปหาเขาตั้งแต่9โมง เป็นยังไง กินข้าวหรือยัง กินข้าวเช้าหรือยังนะคะ ตั้งแต่9โมง ผ่านไปปุ๊บจนบ่ายแล้วอะมันเลยข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปแล้วมันบ่ายแล้วอะแต่เขายังไม่ตอบกลับเลยอะ แล้วเขามาอ้างกับคุณว่าเฮ้ยงานเยอะมาก อันนี้ก็หมายถึงงานเยอะได้นะคะ หมายถึงเขางานเยอะมากงานยุ่งมาก แต่คุณงานเยอะจนขนาดว่าคุณไม่มีเวลา ตอบกลับแม้แต่นาทีเดียวเลยเหรอ คือแบบโอเค คือไปนั่งในห้องน้ำแล้วตอบก็ได้โอเค หรืออะไรแบบนี้ก็ได้อะคืออาจจะใช้แค่ช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีในการตอบว่าทำงานอยู่นะ แค่นี้คือจบละ คนเราเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กันเนาะ กวางคิดว่า ถ้าเกิดตอบแค่เนี้ย มันน่าจะโอเคนะ แต่ถ้าเกิดการหายไปเลยเงี้ย กวางเจอคำถามบ่อยมากเลยนะคะ ที่คนเขาเข้ามาดูดวงเนาะว่าทำไมเขาถึงเงียบไปทำไมเขาถึงหายไปอะไรเงี้ย ถ้าหายไปเป็นหลาย ๆ วันเนี่ย เราก็อาจจะต้องสงสัยแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหายไปวันนึงเนี่ย มันก็เขาอาจจะติดงานก็ได้ แต่ถ้าเกิดติดงานจนถึงขนาดว่าไม่มีเวลาส่งอ่ะ ก็แปลกอยู่เนาะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ ความซื่อสัตย์เนาะมันเป็นพื้นฐานของหลาย ๆ อย่างนะคะนะเราก็ เราก็พยายามซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะคะว่าความรักครั้งนี้มันตอบโจทย์เราหรือเปล่า ความรักครั้งนี้มันไม่ทำร้ายเราใช่ไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะเราอาจจะต้องตอบในสิ่งแบบนั้นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่คนมีคู่นะคะ อ่ะคนมีคู่ เรามาดูกันที่คนมีคู่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างกวางเปิดมาแล้ว5ใบค่ะ ใบแรกนะคะจะเป็น9เหรียญนะคะ ตามด้วย3ถ้วยนะคะ The World ค่ะ Chariot ค่ะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ เปิดมาค่อนข้างดีค่ะ ไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะสำหรับคนมีคู่ราศีมังกรนะกวางคิดว่าถ้าเกิดใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เร็วๆนี้อาจจะได้เจอกันนะคะ เร็วๆนี้อาจจะได้มีเวลาเขาอาจจะได้ซื้อตั๋วบินมาหาคุณเลยก็ได้นะคะ แล้วบินมาไม่ใช่บินมาแบบ แบบเจอแป๊บๆนะ กวางคิดว่าเนี่ยคือมาแล้วเหมือนอาจจะมีงานวิวาห์อะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ เพราะว่าไพ่3ถ้วยเนี่ยคือไพ่ของการ celebrate นะคะ ไพ่ของงานปาร์ตี้ wedding อะไรแบบเนี้ย wedding ceremony อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมาขอคุณก็ได้นะคะ หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนชาวต่างชาติอย่างเดียวก็ได้นะ เอาเป็นว่าคนที่อยู่ราศีมังกรนะ อิทธิพลตอนนี้นะคะ พลังงานตอนนี้นะทำให้คู่ของคุณอาจจะแบบมาขอคุณแต่งก็ได้นะคะ มาขอคุณแบบว่า หรือไม่บางคนเนี่ยอาจจะคุยกันอยู่ก็ได้นะ แล้วมาขอให้แบบ ไปอยู่ด้วยกันแบบ move แบบ ย้ายไปอยู่ที่เดียวกันก็ได้นะคะ อยู่หลังเดียวกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ The World นะ แต่ว่าจริงๆคือ The World มากับ3ถ้วยเนี่ยก็คือคิดว่ายังไงก็ต้องมีงานอยู่แล้วล่ะนะคะ ต้องมีงานรื่นเริงนะ งานบุญงานอะไรอย่างเงี้ย งานต้องมีงานแต่งผูกข้อไม้ข้อมือก็ต้องมีงานนะคะ ถ้ามี The World อันเดียวก็คืออาจจะแบบไปอยู่ด้วยกันนะคะ แต่นี่คือมีงานแน่นอน แล้วไพ่อันเนี้ยที่บอกตอนแรกนะคะว่าอันคือไพ่ของการแบบ แบ่งปันบริจาคนะคะ ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็น พูดในแง่ของการทำบุญก็ได้ไงก็ได้นะ เพราะว่ากวางบอกไปแล้วในตอนไพ่พลังงานตอนแรกนะคะ ว่าเนี่ยคุณอาจจะได้มีอะไรเกี่ยวกับงานบุญก็ได้นะคะ เนี่ยก็ที่จะเกิดขึ้นนะ จะได้สละโสดแล้วนี่ไพ่ของคนโสดเนอะแล้วก็จะได้สละโสดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพลังงานเนี่ยกวางคิดว่า คุณเนี่ยจะได้เจอคล้ายๆกับคนโสดเลยอะที่ว่าจะได้เจอครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาคนเนี้ยที่มาขอคุณนะคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นครึ่งชีวิตของคุณก็ได้นะ ท้ายที่สุดแล้วอะเขาก็อาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของคุณก็ได้ เฮ้ยดูแล้วคือแบบอิ่มเอมมากๆเลยเนอะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าไพ่คำแนะนำว่าอะไรบ้างไพ่คำแนะนำกวางได้ใบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เขาบอกว่า miracle and blessing นะคะ everything has its gift นะ ก็คือบางทีเนี่ย มันอาจจะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แบบ มันอาจจะไม่ใช่ปาฏิหาริย์ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ ที่เขาขีดเขียนมาแล้วอ่ะ โชคชะตาขีดเขียนมาแล้วให้พวกคุณอ่ะได้มาเจอกัน แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวทุกๆอย่างมันคือแบบ มัน กวางคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะ มันเป็นเรื่องของที่แบบเหมือนพระเจ้าสร้างมาแล้วอะเหมือนพระเจ้าสร้างมาแล้ว ความบังเอิญมันไม่มีอะคุณกับเขาว่าต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะคะ คู่แล้วมันก็ไม่แคล้วกัน ขนาดอยู่แค่อยู่กันแบบขั้วโลกอะคนนึงอยู่ขั้วโลกเหนือคนหนึ่งขั้วโลกใต้ แบบบางคนอยู่อเมริกา คนนึงอยู่ไทย ต้องบินกี่ชั่วโมง ต้อง12ชั่วโมงนะคะ ยังได้มาเจอกันที่นี่ได้เลยอะยังเจอกันได้เลย มันยังข้ามพรมแดนมันได้เลยนะคะ ดังนั้น จำทุกๆวันนี้เอาไว้จำทุกๆวันนี้ทุกวินาทีที่เวลาเขาแบบมาขอเราหรือว่า ทุกวินาทีที่คุณสองคนตกหลุมรักกันอะนะคะ จำเอาไว้แล้วมันจะได้แบบ มันเหมือนได้ตราตรึงเข้าไปในใจว่าอันเนี้ยนะ เราต่างคนต่างก็เป็นของขวัญให้กันและกันเนาะ ต่างคนต่างก็มาเพื่อกันและกัน เพื่อที่จะมาแชร์ชีวิตของกันและกัน นะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะกับ ราศีมังกรนะคะของเดือนมิถุนายน ถ้าติดขัดยังไงกวางขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำมาเดือน2เดือน <laughs> แล้วกวางก็แบบพอมานั่งตั้งกล้องกวางก็ตื่นเต้นนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ ใครอยากดูดวงฟรีหรือว่าอยากดูคลิปอะไรสนุกๆนะ ก็สามารถไปติดตามกวางได้ที่ TikTok เช่นเดียวกันค่ะ ก็@Kwang The Reader นะคะ วันนี้กวางไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย